สวัสดีครับ มาต่อกันที่ part ของปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้เรามี paper อยู่ BCPG นะครับBCPG เนี่ยเรามี paper เป็นอัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ ก็ถึงแม้ว่า ตัวเงินกีบเนี่ยจะอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วง year to date นะครับ แต่ว่า BCPG เนี่ยก็มีรายรับของตัวสกุลเงินกีบประมาณสัก 2% ของรายได้รวมเท่านั้นเอง ก็เลยได้รับผลกระทบในประเด็นนี้เนี่ยอย่างจำกัดนะครับ ส่วนในประเด็นของการที่ BCPG เนี่ยมี เงินค้างชำระจากรัฐบาลลาวนะครับสำหรับค่าไฟฟ้าเนี่ยบริษัทก็อยู่ระหว่างการลดความเสี่ยงดังกล่าวลง ผ่านการลงทุนสายส่งจากลาวไปเวียดนามนะครับ ซึ่งในกรณีที่สายส่งตรงนี้เนี่ยสร้างเสร็จเนี่ย บริษัทจะสามารถเลือกขายไฟให้กับทางการเวียดนามที่มีเสถียรภาพทางการเงินที่ดีกว่าเนี่ยได้ครับ โดยสายส่งนี้นะครับก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ แล้วก็สามารถเริ่มขายไฟได้ทันทีเลยครับ ส่วนในส่วนของประมาณการของเรานะครับ เรามีการปรับประมาณการลงประมาณ 2-3% นะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็ปีหน้าเป็น 1,846 ล้านบาท แล้วก็ 1,431 ล้านบาทตามลำดับนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ปรับลงเพื่อสะท้อนผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางต่างๆ เพื่อรับมือกับค่าเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ย BCPG มี หนี้ที่เป็น float rate นะครับอยู่ประมาณ 14,000 ล้านบาท แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ในสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับทำให้การขึ้นดอกเบี้ยทุก 1% ของเฟดเนี่ยจะกระทบต่อกำไรของบริษัท ประมาณ 73 ล้านบาทต่อปีครับ แล้วก็ในส่วนของvaluation นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยอัตราผลตอบแทน พันธบัตรรัฐบาลไทยแล้วก็อเมริกาหรือว่า bond yield ไทยอเมริการะยะ 10 ปีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับถึง 3% แล้วนะครับทำให้เรามีการ revise ตัว WACC ขึ้นมาจากเดิมเนี่ย เป็น 6.6% ครับทำให้ราคาเหมาะสมของเราในปีนี้เนี่ยลดลงจากเดิมเนี่ยที่ 18 บาทลงมาเป็น 15 บาท 70 ตังค์นะครับ แต่ว่าก็ยังมี upside อยู่ค่อนข้างสูง แล้วก็ BCPG เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่มีฐานะทางการเงินแข็งแกร่งนะครับ มีเงินสดประมาณ 25,000 ล้านบาท ณสิ้นไตรมาส1นะครับก็เหลือประมาณสัก 74% ของ Market Cap เลย ทำให้มีความพร้อมสูงในการเข้าลงทุนในโครงการใหม่ๆครับเราเลยยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว BCPG นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ session ของเราแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ